ไม่ปิดตาคือเนี่ยนะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่ สถานการณ์นะครับ การฝึกนะครับ
ไลฟ์สดเลยครับ
ตอนนี้ ไลฟ์สดไม่มีคลื่นนะครับ ไม่มีคลื่น <laughs> มีสัญญาณนะครับ นี่ครับ เราจะ มาดำรงชีพในป่านะครับ นี้ไปไต้ไก่มาจากไหนครับ
ไปมาจากตีนภูเขาครับ
อ๋อไปไต้ไก่มาจากตีนภูเขานะครับนี่
ไก่ปลา
ในป่าครับ
ไก่ปลาเมซอน
เอ้ยไก่ป่า นี่ครับ
ลองดูลองชิมดู
ไก่ป่าอเมซอนนะครับ จากชาลี่นะครับ
เที่ยวเรา เราไปเอาเลย
ผมมี
<laughs>
พี่แท้พี่แท้พี่แท้ พี่แท้
พริกไทย <laughs> มาขอแล้ว <laughs> มาขออีกหมู่หนึ่งครับ ไม่มีของครับ อ๋อได้พริกไทยแล้ว
พริกไทยนี่ต้นมันเป็นยังไง
ต้องมาขอหมู่หมู่ข้างๆนะครับ
โอ้ไก่กระเทียมสารคามเจอกันไก่สารคามเอาที่ล่ะเออ
เอ อ
เออเอาที่ล่ะเออ
นี่
ว่าแต่แค่แค่เสียไม่เหรออันนั้นพริกไทยดำ
ไก่ เอ้ยไก่ใต้น้ำ นี่ครับ
เอาเอาเอาสู่สารคาม
เราฝึก นี่เรามานึ่งข้าวเหนียวครับกินข้าวเหนียว ไปดูอีกหมู่หนึ่งครับหมู่ครูอาร์ตนะครับหมู่ครูอาร์ต ยังไงก็ให้กำลังใจด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยเป็นกำลังใจนะครับอืมไหนไหนกดกดอะไรนะกดอะไรนะ นี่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 สับตะไคร้หน่อยอ่ะ สับสับดิสับ
ได้ไหม
สับ <laughs> เกลือลืมนะครับอ่าอ่ากดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
มือพี่น้อยเพิ่นเข้ามาเพิ่นจะถือไม้จะกลมดอก
<laughs>
เนาะพี่น้อยเนาะ จะกลมดอก
มามา
มืออื่นได้คลิปพวกผมอีกหลายเด้อมืออื่น
ใกล้แล้วตาจะวิ่ง
นี่ครับ เฮ้ยรถมาแล้วความหวังของเรา รถข้าวมาแล้ว
ถ้าเขาบ่มาหาพี่น้อยเฮ็ดจังไดนี่
อ่ะ
ถ้าเขาบ่มาหาเฮ็ดจังได
พี่ก็ใช้ใช้ชีวิตดำรงชีวิตไป นี่ครับชีวิตอินฟูนะครับ อืม นี่ครับอีกหมู่หนึ่งนะครับ อืมดำรงชีพอ๋อข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวหนึ่งข้าวนะครับหนึ่งข้าว นี่ อันนี้แล้วอันนี้ลืมแล้วไก่กระเทียมเหรอ
ไก่กระเทียมไก่
ไก่กระเทียมนะครับโดยเชฟอาร์ตนะครับ
เทียมดิ
อืม เชฟอาร์ต เชฟอาร์ตอยู่ไหนนะสารคาม ไม่ใช่ฮะ เชฟอาร์ตเชฟอาร์ต <laughs> เชฟอาร์ตสารคามน้ำบ่ต้องนะครับมันสีขม ท้องมันจะเสียป่ะน้ำบ่ต้องป่ะสารคาม นี่ กระเทียมนะครับตามกระเทียม ก็ ตอนนี้นะครับ ก็การดำรงลงลงชีพในป่านะครับ ลงชีพในป่าของเรานะครับ อืม เฮ้ย ไก่กระเทียมวันนี้จะได้เห็นไก่กระเทียมไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็อยู่ในความมืดนะครับ ความมืด อันนี้ก็ยำหมูยอใช่ไหมยำหมูยอ อืม อ่าเชฟอาร์ตสารคามนะครับ เชฟอาร์ตสารคาม น้ำบ่ต้องนะครับ มันสีท้องเสียนะครับมา
ได้กินฝีมือไอ้อาร์ตแล้วเว้ยวันนี้
<laughs> โอ้ เตรียมแล้วเมื่อกี้
เขาส่งให้พันหนึ่งด้วยไม่ใช่เหรอ เขาส่งเป็นส่วนรวมอยู่ตอนเนี้ย
นี่ครับ
มีอะไรกินวะเป็นไง
จาก ครูอาร์ตนะครับครูอาร์ต
เชฟอาร์ต
เชฟอาร์ต
หิวหายแล้ววะ
สารคามน้ำบ่ต้อง โอ้ยโชว์มาเลยเนี่ย ออกสื่อได้ไหม <laughs> ลา
ลืมซื้อพริกไทยได้ไงวะ เดินผ่านทั้งสองสามรอบนะ แจ๋ว
มาครับ
คิดไม่ออกจะทำเมนูอะไร
ไก่กระเทียมไก่กระเทียม เมนูอะไรนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตื่นเช้ามาภูเขาไฟฟูจิ ดูดิ แล้วอุอยู่นะภูเขาไฟอยู่
เห็นแล้ว
ฝั่งนู้นภูเขาไฟ
เฮ้ยไฟไหม้เหรอ
<laughs> ไฟไหม้ ภูเขาไฟนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
มาเดี๋ยวลงกระทะแล้วปะเนี่ย
รอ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 
เออ นี่ครับ อะไรนะ ไก่ ใต้น้ำ
ยังไงเขากันยังก่อน
ใช่ไหม กันไก่
กันไกลกันไกลมันใกล้กันนะ
อ๋อ กันไก่ มันไม่ไหม้อะพี่ไม่คน
กินน้ำใส่ด่างครับ
เสีย กันไก่นะครับ กันไก่ อร่อย อร่อย
เอ๊ะน้ำใส่โคกกันในถึงน้ำเปล่าเมีย
อืม ไก่ครับ
ไม่มาเดี๋ยวนะไม่ก่อน
นี่น้ำเลย น้ำล้างครกใส่เลย
น้ำมังคุด
ใส่เลย
เป็นสูตรสูตรพิเศษจากทางร้าน
น้ำละ ตอนนี้เราก็ต้องใช้น้ำด้วยความประหยัดนะ
ดำเบิดหัว โอ้เนี่ยมันไปเองอ่ะ
เบาเบาเบา
อืม
ถ้าเบาปุ๊บมันมันเบาแล้วมันบวบเลยมันมัน
มันจะดับนะ
ตอนตอนเครื่องกันเลยลุกหนึ่งเขาไว้ ยาง คนปะ
<laughs> ไม่คนจะไหม้มันนะ
มันไม่ค่อยร้อนนะ
ยัง
ได้ คน
มันเป็นที่เตาแก๊ส หัวแก๊สไม่ดี
อย่าลืมมาเขาอีกด้วยเนี่ย
เอ้ยข้าวพอ พอไหมเหรอ
มาเขาอีก นั่นมาละ
มาแล้ว
อย่าเพิ่งมาเลยตอนนี้
อ่าข้าวจะสุกแล้ว อืม รอชมฝีมืออยู่นะครับตอนนี้ใกล้กระเทียมนะครับอันนี้หมักหมักนานพอสมควรนะครับ
ไม่ถามสุขภาพลูกน้องสักคำเลย มือผมสั่นหมดแล้ว
<laughs> ตอนนี้
มือผมสั่นหมดแล้ว
นี่ยางหนังยางอยู่
กับข้าวยัง
กลับแล้ว
หนังยางมัด
เมื่อกี้คนหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับแล้ว
หนังยางหรือหลวด
ได้แล้ววะ
อ้าวข้าวเราก็ได้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปอ่า
นี่เป็นไง สุดยอดแล้วข้าวอ่ะ
อืม
ทีนี้แหละไม่อดตายแล้ว
ต่อไป ไม่อดตายแล้ว
ไม่งอแล้ว
ข้าวเหนียวพร้อม
ไปสองคนมีคนทำข้าวอยู่คอมเตอร์ การ์ดไม่เอาอะ
มานี่ครับ
ไอ้พี่ซื้อนั่นอยู่เนี่ยเหรอไอ้ที่จริง
ใช่อยู่ในอยู่ในนั่นน่ะปืนยิงอ่ะ
อยู่ในถังเขียวไง ไอ้ทางเขียว
ใช่
ว่าแล้วตังค์หมดกับอะไร
อะไรนะ หมดกับอะไร
ฟูนโคตรฟูนอะ
ปืน
ตรง
ปืนไฟแช็กยังซื้อไอ้ปืนปืนยิงอะ
โอ้
ต้องทำงั้นดิซื้อมาไม่มีได้ไง
พรุ่งนี้จะส้มตำดีกว่า
พอพอพอ
เอาเร็ว รอน้ำมันเดือด
ลุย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 
มึงเห็นลูกเสือป่ะ
ลุย
ไอ้ที่หนีไฟอ่ะแล้วก็เทนอกออกนอกแก๊สออกนอกกระทะ
เอ้ย
นอกกระทะ
อันนี้ไม่ใช่เชฟกระทะห้างนะ อ่า
เตรียมจานเตรียมจานเลย สุกไว้เหรอไฟแรง
สุกไวเลยเหรอ ดูครับไฟมันจะลุกหรือเปล่าวัดไฟลุกไหม
จานเรามาเยอะวะ เยอะมาก
ท่วมเต็นท์นะครับท่วมเต็นท์ฟาบฟาบฟาบ
เหรอ ค่อยๆใส่ก็ได้อาจารย์เย็น นะยังไม่เดือดแล้วเนี่ย ตัดหมดเลย
วึบ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหกลิ่น
สู้ซ่าสู้ซ่า
สุดยอด โอ
เป็นไง้
ย
เน้นไฟแรงเน้นไฟแรงเน้นไฟแรงก่อน้
โอ ยหอม หิวเลยทีนี้
หอมป่ะพี่
หอมเลยเนี่ย เอ้ย
คนดิคนดินี่ติดกระทะ โอ้ยเฮียสะดุ้งอะไรนี่
ไม่มีใครเอามา
อะไร
ใช่
ไอเอกเอามาป่ะ
รอดเอามาอยู่มันบอกผมแต่ผมไม่
อืม
บอกให้มันเอามาให้ ก็ไม่คิดว่ามีใครเล่นนะ
โอ้ โคตรหอมพริกไทยเลยว่ะ
หอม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 
พริกไทยนะอาร์ตไม่หอม แค่ท่าจับตะหลิวกูก็รู้แล้ว
ว่าเป็นไม่เป็นอ่ะ
ต้องใส่ซอสเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ซีอิ๊วดำเราไม่ได้ซื้อมา เท่าที่มีไว้ แต่นี่ก็ฟูแล้ว ต้องอะไรเยอะ
เฮ้ยปรุงแล้ว
ไม่แล้ว
รสดีใส่ยัง
เว้ย
ใส่แล้ว
ปรุงแบบ
ตัวดีใส่แล้ว
ปรุงนานแล้วปรุงนานมาก
เข็มโดเลย
มันจะใส่น้ำปลาซ้ำเข้าไปอีกนะ
เอ้ยเห็นปรุงอยู่นานละ
บอกพอแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้ไตกูก็จะตายอยู่แล้ว
กระทะมันเล็กไปเนาะ
ใช่
หมดเอาเก้าอี้มานั่งดิ
อืม สุดยอดนะครับกันไก่นะครับกันไก่เอ้ยไม่ใช่ไก่กระเทียม <laughs> ไปกันไก่ฝั่งนู้น
เอ้ย ไข่ข้าวข้าว
ยอดสุดยอดนะครับสุดยอด
เริ่มแล้ว เริ่มไหม้กระทะเลยใช่ไหม
เริ่มยัง ใกล้แล้วครับใกล้ละใกล้แล้วนะ ใกล้ไหม้แล้ว
เราดูพักด้วยไผ่ขึ้นชายเรามันไหม้ปะนะ ซื้อมากำเดียวด้วย
เอาผักแพ้ว
นี่ครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับนี่ครับ
เออนี่ไง
การออกฝึกนะครับ ในการการดำรงชีพนะครับ
ชิมดิ รสชาติเป็นไง ยังไม่สุกหรอก เปิดบ่อยๆมันไหม้ ไฟมันแรงเกินไปแล้วเบาไฟหน่อย
กลิ่นหอม กลิ่นหอมเย้ายวน เฮ้ย โอ้ นี่ครับ
ทำไมแล้ว
เชฟอาร์ต
เฮ้ยไม่ใช่กะทิเหรอ
มาไงมาไงแบงค์เชฟเป็นไง ฮีโน่มาแล้วนะรถรถน้ำแข็งมาแล้ว
นั่นโอ้โหไหม้หมดแล้ว ไฟแรงครับไฟแรง
กระทะใช้ได้ไฟนี้ไฟเดียวอ่ะดูแล้ว น้ำถังไหมพี่
ไม่รู้หนูรอถามรถน้ำ
แจกน้ำถังถ้าสบายเรา ไอ้ถังไอ้น้ำนี้เราจะได้ไม่ต้องเปลืองเท่าไหร่
แจกแจกน่ามีน้ำถัง
ไปรับน้ำหมดบอกหนึ่งหนึ่ง
มาใส่จานแล้วใส่จานแล้วยังไม่สุกครับ
ยังยังใจเย็น ยังเมาเลย
ลองชิมก่อนดิรสชาติเป็นไง
ไม่ชิม
สุกแล้ว ชิบหาย
ชิมก่อนชิมก่อน
ไม่ใส่ถ้วยอ่ะ ไม่ใส่ถ้วย ถังก็โอนไม่ได้เนาะชิบหายอยู่เนี่ย ใช้ไม่ได้ ไหม้แล้วไอ้เหี้ยกระทะไหม้ พอแล้วอันยัดใส่จานเลย
เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างสุกไหม ไม่สุก
แซ่บ
แซ่บ
ยัดใส่จานเลยอันพอแล้ว แก๊สไปหมดแล้วแก๊สกูอะ
โอ้ยหัวหัวไฟแรงเนี่ย หัวฟูหัวฟู
หัวเทอร์โบ
โอ้ว่าเป็นโอ้
โอ้
ติดมันแล้วติดมันนะ
ไก่น้ำมันเยอะมากอ๋อไม่ใช่น้ำมันพืช นี่ครับใครสนใจไปทำกับข้าวให้ที่บ้านนะครับติดต่อมาได้นะ
เดี๋ยวน้ำมันพืชลงไปเลย เผื่อได้คลุกข้าว
มันจะมันเกินไหม เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับ โอ้ อืม
ได้พี่
พี่แบงค์แกใช้กระทะก่อนไหม
อร่อยพี่
คุณได้ล้างกระทะ
นี่ อันนี้
ไม่ต้องล้างหรอก ไม่ได้ใช้อะไรมั้ง
อืม อร่อยอร่อย สุดยอดครับ เสร็จเรียบร้อยครับอาหารของเราในมื้อนี้ครับขอบ
ไม่ไม่เจ๊
นี่ครับกันไก่ครับกลายเป็นต้มไก่หรือเปล่านี่กันไก่แล้วครับสุดยอด นะครับข้าวก็สุกแล้วครับ โอ้
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเลยครับฝั่งโน้นเลยครับ
ร้อยอร่อยครับ เมนูของเราวันนี้นะครับนี่อีกหมูหนึ่งครับกันไก่นะครับ
หม้อไหนนะ
เออ แล้วก็พริกหั่นมา
ยำนะครับยำ
เอานั่นใส่ ไอ้ ใบนั่นน่ะ ใบขึ้นช่ายน่ะ
ไปไหน ไม่ใช่มา
ซื้อใบขึ้นช่ายมาก็เน่าหมด ไปถอกเลย
ไปไปแล้ว
เอาเอาแค่กกกมัน
ว่าอร่อยตรงพริกเลย
ใส่เยอะพริก
หั่นเฉียงเลย
ยำยำยำหมูยอ
ยำมาดิดูมัน ดูมันหั่นนี่อย่างกับเชฟอ่ะ หั่นตรงๆไม่ได้หั่นเฉียงเลยเอา
มันแพงปลากระป๋องกูอะ แถวนึงอะ ไอชิบหายยิบมาพิษ ร้อยเก้าสิบอะ
ไม่ดูไม่ดูราคาเลยด้วย หั่นเอาแค่นี้
ช้อนเราเยอะวะช้อนไหม ซื้อมาตั้งโหลนึงช้อน กองช้อนอยู่ไหน
มีอะไรไหมพี่
คน
ร้อยครับเรียบร้อยคน
ใส่ชูรสยัง
ยัง
ชูรสมะนาวน้ำปลาใส่
ข้าวคั่ว ไม่ใช่ก้อย
เอาขวดไปใส่
<laughs> เอาเหรอนึกว่าอะไรนะก้อยไข่มดแดง
แตงกวา แตงกวาใส่น้ำตาลใส่เออนั่นละเด็ด เอา
ชูรสกับไอ้
รสดี รสเดียวไม่ต้องใส่
จอด
รสดีไม่ต้อง
ไหนรถดิ
ชูรสชูรส
เอ้ย
แล้วก็ชิม
ปลาใส่ยัง
ยังยัง
อืม
ดีไหม
ก็
ดีดีดี
ยำแห้งเลยยำแห้ง
ยำแห้ง ว่าก้อยไข่มดแดงคล้ายๆก้อยไข่มดแดงเลย
คุณชิมเลยมาละ
เดี๋ยวน้ำตาลหมดน้ำตาลไม่ได้มัด
เลิก
อืม
อืม
สุดยอดเลยอะ
น้ำปาด
ไก่กระเทียมมันนะ
ปลาแรมปลาแรมป่ะ
อืม
รสชาติแปลกๆป่ะ
ไก่กระเทียมสุดยอดเลย อร่อยจริง
ไม่เหมือนจะอร่อยครับแต่ก็แบบแปลกๆอ่ะ
แดงวะ ยังแดง
อืม
เป็นไงเนี่ย เค็มชิบหาย เค็มปะ
ผงชูรสเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
เฮ้ยอย่างนี้แหละ
แดกจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
กลับไปเจอชูรสอยู่
โอ้โห อร่อยครับอร่อย
อืม
ครับสำหรับกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ